สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาภาษาอังกฤษ เราจะมาเรียนกันใน unit ที่ 5 My Favorite Color ในครั้งที่ 1 กันนะคะ ในบทเรียนนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสีที่เราชื่นชอบนั่นเอง จะเป็นอย่างไรเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถถามและตอบเกี่ยวกับสีที่ตนเองชื่นชอบได้ เราจะมาเริ่มเรียนกันในหัวข้อ First Time นำเข้าสู่บทเรียน Listen and Say ฟังและพูด นักเรียนเห็นอะไรในรูปภาพบ้างคะ ในรูปภาพก็จะมีเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย และคุณพี่ตัวตลกอยู่ใช่ไหมคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีลูกโป่งหลากสีอีกมากมาย ในลูกโป่งแต่ละใบ ก็มีคำศัพท์ชื่อสีของลูกโป่งสีนั้นๆด้วย เราก็จะมาดูลูกโป่งกันนะคะว่ามีสีอะไรบ้างให้นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ ลูกโป่งลูกแรกก็คือ green green สีเขียว ลูกโป่งลูกที่สอง blue blue สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ลูกโป่งลูกที่สาม yellow yellow สีเหลือง ลูกโป่งลูกที่สี่ red red สีแดง ลูกโป่งลูกที่ห้า orange orange สีส้ม ลูกโป่งลูกที่หก purple purple สีม่วง และลูกโป่งลูกสุดท้าย ลูกที่เจ็ด pink pink สีชมพู เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่า ลูกโป่งมีกี่สีและสีอะไรบ้าง ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าเด็กสองคนนี้เขาจะสนทนาอะไรกัน เริ่มจากเด็กผู้ชายนะคะ ก็ถามเด็กผู้หญิงว่า What's your favorite color? What's your favorite color? คุณชอบสีอะไร แล้วนักเรียนล่ะคะ นักเรียนชอบสีอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า เด็กผู้หญิงจะตอบว่าชอบสีอะไร และจะสามารถตอบได้ว่าอย่างไร เด็กผู้หญิงก็ตอบเด็กผู้ชายว่า It's red. It's red. มันคือสีแดง หรือก็หมายความว่านะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีสีที่ชอบก็คือสีแดงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ตัวตลกเนี่ยหยิบลูกโป่งสีเขียวให้เด็กผู้หญิงคนนี้ เดี๋ยวพี่ตัวตลกจะต้องเปลี่ยนจากลูกโป่งสีเขียวเป็นลูกโป่งสีแดงด้วยนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะชอบลูกโป่งสีอะไร เหมือนกับเด็กผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า ต่อไปเราจะไปดูในเรื่องของ vocabulary หรือคำศัพท์กันนะคะ ซึ่งเป็นคำศัพท์นะคะที่นักเรียนจำเป็นจะต้องรู้สำหรับบทเรียนนี้ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะก็คือคำว่า color C O L O R color สี ต่อไปนะคะ red R E D red สีแดง ต่อไปค่ะ yellow Y E L L O W yellow สีเหลือง blue B L U E blue สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน orange O R A N G E orange สีส้ม green G R E E N green สีเขียว purple P U R P L E purple สีม่วง pink P I N K pink สีชมพู ต่อไปนะคะ เรามาดู color of the Thai flag หรือสีของธงชาติไทยของเรานั่นเองนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง นักเรียนเห็นสีอะไรบ้างคะในธงชาติไทยของเรา ธงชาติไทยของเรานะคะ ก็มีสีแดงก็คือ red ซึ่งหมายถึงชาติ และสีขาวก็คือ white ที่หมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินก็คือ blue ที่หมายถึงพระมหากษัตริย์ นักเรียนก็ลองไปสืบค้นเพิ่มเติมดูนะคะว่าธงชาติประเทศอื่นมีสีอะไรบ้าง ต่อไปเราจะไปดูในเรื่องของ grammar หรือไวยากรณ์กันนะคะ ซึ่งรูปแบบของไวยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็เป็นรูปประโยคของการถามตอบเกี่ยวกับสีที่ชอบ ซึ่งเราก็ได้เห็นตัวอย่างไปบ้างแล้วนะคะ เมื่อตอนต้น นั่นก็คือ ถ้าเราต้องการถามคนอื่น ว่าเขาชอบสีอะไร จะต้องถามว่า What's your favorite color? What's your favorite color? สีที่คุณชอบคืออะไร แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกถามและเราจะต้องตอบว่าเราชอบสีอะไร ก็ให้เราตอบว่า is ตามด้วยคำศัพท์ชื่อสีนะคะ ที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะแปลว่ามันคือ ตามด้วยชื่อสี อย่างเช่นมันคือสีแดง มันคือสีเหลืองเป็นต้นนะคะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันนะคะอย่างเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็ต้องการถามเด็กผู้หญิงคนนี้ว่า เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ชอบสีอะไร เด็กผู้ชายก็พูดว่า What's your favorite color? สีที่คุณชอบคืออะไร นักเรียนลองเดาสิคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้น่าจะชอบสีอะไร เรามาดูคำตอบของเด็กผู้หญิงกันนะคะ เด็กผู้หญิงก็ตอบว่า It's green มันคือสีเขียว นั่นก็คือเธอชอบสีเขียวนั่นเองนะคะ ดูได้จากชุดของเธอเลยเป็นสีเขียวจริงๆด้วย เป็นไงกันบ้างคะ การถามตอบไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนะคะ เราจะมา practice หรือฝึกฝนในการถามตอบกันนะคะครูก็จะมีสถานการณ์ตัวอย่างมาให้นะคะ ครูนะคะก็จะให้นักเรียนเนี่ยช่วยครูคิดว่าเด็กคนนี้ควรจะถามว่าอย่างไร และเด็กคนนี้ควรจะตอบว่าอย่างไรนะคะ มาดูกันที่สถานการณ์แรกกันเลยนะคะในรูปนี้นักเรียนคิดว่าเป็นที่ไหนคะ น่าจะเป็นร้านขายรองเท้าใช่ไหมเอ่ย เรียนเห็นตัวหนังสือบนชั้นวางรองเท้าไหมคะ อ่านว่า shoes for you แปลว่ารองเท้าสำหรับคุณ แล้วก็มีเด็กผู้ชายสองคนนะคะ ก็มีเด็กผู้ชายสองคนนะคะกำลังยืนอยู่ในร้านรองเท้า ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะลองรองเท้ากันอยู่เลยนะคะ ทีนี้ค่ะเด็กผู้ชายนะคะที่ใส่หมวกเนี่ยเขาก็ลองรองเท้านะคะ ไปหลายคู่เลยทีเดียวทำให้เด็กผู้ชายที่ใส่ชุดเอี๊ยมนะคะ ต้องถามเด็กผู้ชายที่ใส่หมวกนะคะว่า สีที่คุณชอบคืออะไร เด็กผู้ชายที่ใส่ชุดเอี๊ยม ต้องการถามเด็กผู้ชายที่ใส่หมวกจะต้องพูดว่าอย่างไรคะ เป็นภาษาอังกฤษ เด็กผู้ชายที่ใส่ชุดเอี๊ยมจะต้องพูดว่า What's your favorite color? สีที่คุณชอบคืออะไร เด็กผู้ชายที่ใส่หมวกนะคะ และเลือกรองเท้าอยู่นานนะคะ ในที่สุดเขาก็เลือกสีรองเท้าที่ชอบได้สักทีนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเขาใส่รองเท้าสีอะไรอยู่ เขาก็ใส่รองเท้าสีส้มนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสีที่เขาชอบ ถ้าเด็กผู้ชายที่ใส่หมวกต้องการตอบว่ามันคือสีส้ม เขาจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะ เด็กผู้ชายที่ใส่หมวกก็สามารถพูดได้ว่า It's orange. มันคือสีส้ม สุดท้ายนะคะ ในที่สุดเด็กผู้ชายที่ใส่หมวกก็เลือกรองเท้าได้แล้วนะคะ ก็คือสีส้มนั่นเอง เป็นสีที่เขาชอบ ต่อไปนะคะ ก็เป็นเด็กผู้หญิงสองคน ก็มีเด็กผมสั้นนะคะ ที่มีดอกไม้หลากสีเลย แล้วก็เด็กผมยาวนะคะ ที่น่าจะเป็นเพื่อนของเด็กผู้หญิงผมสั้น เด็กผู้หญิงผมสั้นนะคะ ก็มีดอกไม้เยอะมาก และต้องการจะแบ่งให้เพื่อนของเขานะคะ แต่ไม่ทราบนะคะว่าเพื่อนเนี่ยชอบสีอะไร เลยอยากจะถามเพื่อนผู้หญิงผมยาวว่า สีที่คุณชอบคืออะไร เพื่อที่จะให้ดอกไม้นะคะ ตามสีที่เพื่อนของเขาชอบ เด็กผู้หญิงผมสั้นจะสามารถถามเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไรคะ เด็กผู้หญิงผมสั้นก็สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า What's your favorite color? สีที่คุณชอบคืออะไร ทีนี้นักเรียนดูในรูปภาพสิคะว่า เด็กผู้หญิงผมยาวเนี่ยอยากได้ดอกไม้สีอะไร ซึ่งในรูปภาพนะคะก็เป็นดอกไม้สีม่วงอ่อนๆ ถ้าเด็กผู้หญิงผมยาวต้องการบอกว่าฉันชอบสีม่วง หรือมันคือสีม่วง เด็กผู้หญิงผมยาวจะสามารถตอบได้อย่างไรคะ เด็กผู้หญิงผมยาวก็สามารถตอบได้ว่า It's purple. มันคือสีม่วง หรือเธอชอบสีม่วงนั่นเองนะคะ เด็กผู้หญิงผมสั้นก็เลยแบ่งดอกไม้สีม่วงให้เด็กผู้หญิงไปนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนนะคะ เกี่ยวกับการถามและตอบนะคะ สีที่ชอบนะคะในวันนี้ ในครั้งหน้านะคะ เราก็จะยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องสีเหมือนเดิม แต่จะเป็นการถามตอบในรูปแบบอื่นนะคะ ให้นักเรียนคอยติดตามให้ดี ส่วนในคลิปนี้ครูขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ